ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนผู้ปลูกสละนะครับก็วันนี้พบกับผมนะครับคนเล่นหนามนะครับ ก็วันนี้ก็มาให้ดู อ่าสละสาหรี่อินตันนะครับที่ ปลูกในสวนปาล์มน้ำมันนะครับ ก็ตอนแรกที่ปลูกไปก็ยัง ไม่มีพี่เลี้ยงนะครับ ก็เพิ่งมาลงกล้วยนะครับทีหลังนะครับ ก็ที่ปลูกไปก่อนนะครับก็คือโต ความโตก็ ประมาณ ในร่มนะครับสูสีกันแต่ว่า กลางแดดจะเจอปัญหาเยอะมากครับก็คือแมลงนะครับแมลง ด้วงกุหลาบนะครับเล่นหานเยอะมากครับ ต้นนี้ก็จัดว่าโดนไปไม่เยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆนะครับที่โดนหนักๆก็ก่อนจะไปต้นอื่นกันเดี๋ยวมาดูลักษณะของ อ่า สองเก้าห้านะครับสาลีตันสองเก้าห้าต้นนี้เป็นสองเก้าห้านะครับ ก็ ให้ดูสองเก้าห้ากันนะครับ ถ้า เราดูดีๆนะครับจะเห็นว่า หนามของเขานะครับ จะออกอ่า ขาวๆนะครับ ก็ ทรงใบเขาจะหนานะครับหนาแบบสายน้ำผึ้งนะครับ แต่ว่าหนามของเขาจะยาวนะครับแล้วก็ใบ ใบอยู่ลักษณะหนาๆนะครับใหญ่ๆใบใหญ่ๆหนาๆแล้วก็ทรงลำต้นเขาจะใหญ่นะครับ ก็สองเก้าห้ามีไม่เยอะนะครับที่ผมได้มาส่วนใหญ่จะเป็นห้าสี่หนึ่งนะครับก็ให้ดูก็ต้นนี้ก็เริ่มอ่าเรียกว่า มีแขนงนะครับ มีแขนงแล้วนะครับสองเก้าห้า อ่าแขนงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ต้นต่อๆไปนะครับไอ ผมก็เพิ่งมาอ่า ถากหญ้าอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเตรียมอ่า ใส่ อ่าขี้ไก่แกลบนะครับเป็นมูลไก่แกลบนะครับแล้วก็อ่าจะพรวน โคนนะครับเพื่อละลายดินเหนียวนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับก็ เพื่อให้อ่าเพิ่มความชื้นแล้วก็ละลายดินเหนียวด้วยนะครับก็ กล้วยที่ลุงปลูกนะครับเป็นพี่เลี้ยงครับก็เดี๋ยวก็เอาออกนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับเอาออกกล้วยก็ต้นต่อไปนะครับก็ ไปดูกันนะครับ มาเดินดูกัน อ๋อ ลักษณะก็แบบนี้นะครับ แถวนี้โซนนี้เป็นสองเก้าห้าทั้งหมดนะครับสองเก้าห้าที่ทดสอบว่าอ่ะอยู่กลางแดดจะโตไวไหมนะครับ ก็สรุปคร่าวๆก็ สูสีนะครับใน ในที่ปลูกที่ร่มนะครับแต่ว่าที่ไม่สูสีก็ เดี๋ยวนะครับขอกลับมาต้นเดิมหน่อยที่ไม่สูสีก็คือ เนี่ยครับ แมลงรบกวนเยอะหนักมากนะครับแล้วก็แมลงเป็นดื้อยาด้วยนะครับก็ โดนโดนหนักมากครับ อ๋อ โดนหนักทุกต้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่พวกอ่า มูลไก่ก็ ไก่ มูลไก่แกลบก็สวยนะครับเดี๋ยวก็น่าจะแตกพวก อ่าใบจริงหมดนะครับไม่นานนะครับ ก็ อ่าปลูกพี่เลี้ยงตามหลังนะครับที่หลังนะครับก็ เห็นว่าโอ้โดนโดนหนักมากครับต้นนี้ก็เริ่มจะออกใบขนนกมาแล้วนะครับใบจริงนะครับ อ๋อใบแบบว่าหายไปเลยนะครับ โดนหนักมากถึงตายได้นะครับแบบนี้ถ้าเราปล่อยไม่ไม่ดูแลนะครับ ก็ ครับคอยดูกันครับ ก็ให้วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆโดยประมาณนะครับโดยประมาณนี้นะครับก็ผมปลูกเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับ ก็เป็นไม้พี่เลี้ยงหนึ่งต้นนะครับเป็นกล้วยนะครับ ก็เป็นโซนสองเก้าห้าทั้งหมดนะครับ บริเวณนี้ ครับวันนี้ก็ให้ดูกัน คร่าวๆโดยประมาณก่อนนะครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ